เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะครับว่ายางสำหรับรถที่ใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับวิ่งไปแล้ว เจ็ดหมื่น แปดหมื่น โลเนี่ยสภาพเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับเดี๋ยวเรามาดูที่คันแรกกันก่อนเลยนะครับคันนี้วิ่งไป แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า กิโลเมตรนะครับยางจะเป็นยาง Maxxis รุ่น เอ็ม ซี วี ห้า นะครับสำหรับใช้ในเชิงพาณิชย์สามารถบรรทุกหนักได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมวัดดอกยางไปเดี๋ยวกล้องก็ถ่ายสภาพยางไปเนาะ ตัวนี้นะครับตัวดอกรีมจะอยู่ที่ประมาณห้ามิลลิเมตรครับร่องดอกกลาง อยู่ที่สี่มิลลิเมตรกว่าครับอ่ะเดี๋ยวให้กล้องดูด้วยอ่านี่คือที่ผมวัดมาได้นะ อันนี้คือสภาพล้อหน้านะครับคันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณห้ามิลลิเมตรเช่นกันนะครับสำหรับตัว ดอกหน้าเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกคันกันคันที่สองนะครับคันนี้วิ่งไป เจ็ดหมื่นหกพันแปดสิบเก้า กิโลเมตรนะครับจะเห็นว่าลักษณะรถจะเป็นแบบรถกระบะที่ติดตู้ทึบนะครับใช้สำหรับบรรทุกสินค้าเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู สภาพยางกัน ตัวนี้นะครับดอกยางเหลือสี่มิลลิเมตรกว่านะครับที่ล้อหน้าเนาะร่องกลางอยู่เช่นกันสี่มิลลิเมตรเกือบห้ามิลลิเมตรนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจยางบรรทุกนะครับที่ราคาไม่แพงนะครับตัวนี้งบประมาณอยู่ที่เส้นละ สองพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับยาง Maxxis รุ่น เอ็ม ซี วี ห้า นะครับเปลี่ยนยางที่เราสี่เส้นนะครับเรามีส่วนลดอีกชุดละแปดร้อยบาทนะครับผมสำหรับไซส์ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะครับผมแล้วก็บริการหลังการขายนะครับไม่ว่าจะเป็นสลับยางฟรีตลอดอายุการใช้งานเติมลมไนโตรเจนฟรีตลอดอายุการใช้งานเช่นกันครับสนใจติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด แปด หก หก ครับหรือที่ ไลน์ แอท เอ็ม ที ซี ไทยร้านยาง MTC พิษณุโลกมอบความคุ้มค่าทุกครั้งที่เปลี่ยนยางครับ